ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทดลองนะครับ ในเรื่องของการที่วัตถุร่วงถึงพื้นพร้อมกันนะครับ อันนี้รูปร่างเป็นยังไงครับ นักเรียน
วงกลม
เป็นทรงกลมนะครับ อันนี้ครับ
ทรงวงร
เป็นวงีรีนะครับ อันนี้จะอยู่ห่างจากพื้นประมาณ1 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นักเรียนค่อยๆเลื่อนลงมานะครับ1 2 3โอเคครับทำอีกรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำภาพช้ากัน เดี๋ยวเราจะทดลองอีกรอบนะครับ แล้วก็ครูแชมป์จะนับให้สัญญาณนะครับ แล้วเราจะดูว่าจะร่วงถึงพื้นพร้อมกันหรือเปล่านะครับ1 2 3ถึงพื้นพร้อมกันไหมครับ นักเรียน เฮ้ยจริงเหรอ ดูภาพช้าชัดๆนะครับ1 2 3ถึงพื้นพร้อมกันไหมครับ นักเรียน1 2 3จากการทดลองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าวัตถุ2ชิ้นนี้รูปร่างเป็นยังไงครับ
รูปร่างไม่เหมือนกันค่ะ
รูปร่างไม่เหมือนกันอย่างไรครับ
ลูกบอลเป็นทรงกลม
และ
ส่วนก้อนหินเป็นทรงวงรี
เป็นทรงวงรีเนาะอันไหนมีมวลมากกว่ากันครับ
ก้อนหินค่ะ
อันไหนล่ะชี้สิ
อันนี้
ก้อนหินมีมวลมากกว่า เมื่อกี้ที่ทำการทดลองตอนแรกบอกว่าตกถึงพื้นไม่พร้อมกันใช่ไหม
ใช่
แต่พอมาดูภาพ slow motion ดูภาพช้าปุ๊บสรุปแล้วเป็นไงครับ
มันตกถึงพื้นพร้อมกัน
แสดงว่าตอนแรกตอบถูกไหม
ไม่ถูก
เป็น สมมติฐานถูกไหมแบบนี้ ไม่ถูกเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ต้องทำไมครับ
ไม่ถูก ต้องทดลองก่อน
ต้องทดลองกันถ้าสมมุติเราสองคนกระโดดจากตึก ใครถึงพื้นก่อน
ถึงพื้นพร้อมกัน
ไม่ครูแชมป์ไม่ถึงเพราะว่าครูแชมป์ลงลิฟต์
อ้าว
น้องเฟย์ลง <laughs> บ๊ายบายเพื่อนๆเนาะ
บายบาย